เทปที่แล้ว แอดมินกล่าวถึงเรื่องเพลิงพระนาง แต่ละครอีกเรื่องที่แอดถือว่างดงามและจำลองเครื่องแต่งกายของเจ้านายพม่าอย่างดีที่สุด ก็คือ รากนครา ผู้จัดได้ทำการบ้านดีงามอย่างยิ่งยวด ชุดทรงแต่ละชุด ล้วนทำอย่างปราณีตงดงาม ไม่ว่าจะเป็นเสลี่ยงคานหาม สีหราชบัลลังก์ รวมไปถึงจารีตประเพณีก็ทำอย่างหาที่ติไม่ได้ เทปนี้แอดถือว่าได้แรง inspiration จากรากนครา แอดมินจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสมัยพม่าก่อนเสียเมือง เราจะมาเดินท่องเที่ยวในฝ่ายใน ผ่านสายตานางสนองพระโอษฐ์ของพระนางศุภยาลัต นางกำนัลผู้นี้รู้เห็นความรุ่งโรจน์ของพม่า จวนถึงจุดจบความหายนะ สูญสิ้นแผ่นดิน และสิ้นราชวงศ์ แอดอ้างอิงจากหนังสือ ทีบอควีน หนังสือที่นักเขียนชาวฝรั่งจดบันทึกการสัมภาษณ์ระหว่างเขาและนางกำนัลผู้นี้ นางได้บอกเรื่องราวที่น่าสนใจและความจริงที่ไม่มีใครรู้มาก่อน แอดบอกได้เลยว่าเรื่องราวในวังหลังของพม่านั้นแซ่บไม่แพ้ชาติใดในโลก เทปเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกัน ซึ่งเทปนี้เป็นตอนแรกมีอยู่ห้าหัวข้อ หัวข้อแรกเราจะพูดถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้ามินดง กษัตริย์องค์ที่สิบของพม่า ข้อที่สอง การสำเร็จโทษเจ้านายกว่าร้อยพระองค์ในคืนเดียว ข้อที่สาม ชีวิตในวังกับอุปนิสัยของพระนางศุภยาลัตและพระเจ้าสีปอ กษัตริย์และราชินีคู่สุดท้ายของพม่า ข้อที่สี่ สนมพระเจ้าสีปอ ผู้กล้ากระตุกหนวดเสือ และข้อสุดท้าย เจ้าชายยานอง คู่คิดพระเจ้าสีปอ แต่เป็นคู่แค้นสุดโหดของพระนางศุภยาลัต ส่วนเทปที่สองอาทิตย์หน้า แอดมินจะพูดห้าหัวข้อเช่นกัน หัวข้อแรก พระน้องนางผู้กล้ามีชู้กับชายแต่งหญิง หัวข้อที่สอง ลอตเตอรี่ที่สามารถล่มเมือง หัวข้อที่สาม ความร้าวฉานของพระนางศุภยาลัตกับพระนางอเลอนันดอร์ แม่ผู้ที่กระหายอำนาจกับลูกที่กระหายยิ่งกว่า ข้อสี่ การรบระหว่างพม่ากับอังกฤษ และความร้าวฉานที่สะบั้นสัมพันธ์แม่ลูกจนต่อไม่ติด และข้อสุดท้าย วันสิ้นชาติ และชะตากรรมของเหล่าราชวงศ์ผู้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ค่ะ เรื่องแรก การสิ้นพระชนม์ของพระเจ้ามินดง ก่อนอื่นเนี่ย พระเจ้ามินดงเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบของพม่า พระองค์ถือว่าเป็นหนึ่งในพระเจ้าแผ่นดินที่มีพระปรีชาสามารถมากเลย พระองค์มีพระมเหสีเอกอยู่สี่พระองค์ และก็มีพระสนมมากกว่าห้าสิบนาง ตามจารีตประเพณีของพม่า พระมเหสีทั้งสี่นั้นต้องเป็นน้องสาวต่างมารดาของพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนพระสนมเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ และหนึ่งในสนมของพระเจ้ามินดงคือ เจ้าหญิงจากรัฐฉาน พระมารดาของพระเจ้าสีปอ กษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ดของพม่า เจ้าหญิงองค์เนี้ยนามว่ามหามินกลาเทวี พระนางมีโอรสองค์เดียวถวายพระองค์ก็คือเจ้าสีปอ แต่ต่อมาพระเจ้ามินดงก็ไม่โปรดนางสักเท่าไหร่ พระนางสิ้นพระชนม์ไปแบบเงียบๆ ส่วนมเหสีอีกองค์ที่มีบทบาทมากก็คือ พระนางอเลอนันดอ พระมารดาของราชินีศุภยาลัตของเรา พระนางอเลอนันดอหรือเจ้าทิพย์ในเพลิงพระนางไม่มีโอรสนะจ๊ะ มีแต่พระธิดาสามองค์ด้วยกัน พระธิดาทั้งสามก็ต่างแต่งงานกับพระเจ้าสีปอ องค์แรก พระนางสุพยากยี เป็นอัครมเหสีเอก องค์ที่สอง พระนางสุพยารัตน์ เป็นอัครมเหสีรอง และพระนางสุพยากะเล เป็นอัครมเหสีรองอันดับสอง พระนางอเลอนันดอนั้นมีขุนนางคนสนิทคนหนึ่งคือ คิงวุ่นมินจี ผู้เป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ ตอนที่พระเจ้ามินดงทรงป่วยหนัก มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ บางข่าวก็บอกว่าพระนางอเลอนันดอนั่นแหละเป็นผู้วางยา แต่ข่าวลือก็คือข่าวลือ พระเจ้ามินดงทรงสิ้นพระชนม์ขณะที่พระชนมายุเจ็ดสิบชันษา คือสมัยก่อนเนี่ยการแพทย์มันก็เน้นพูดผีปีศาจและสมุนไพรเป็นหลัก คนที่มีอายุยืนถึงเจ็ดสิบก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ดังนั้นเรื่องการสิ้นพระชนม์เพราะวางยาพิษอันนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเกิดเรื่องวุ่นวายก็ช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์ เพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่ตั้งใครเป็นองค์รัชทายาท จึงได้ก่อเกิดคลื่นใต้น้ำขึ้นสี่ลูกใหญ่เลยค่ะ คลื่นลูกแรกเป็นคลื่นของโอรสองค์โตเจ้าชายเมกยา คลื่นที่สองเป็นกลุ่มของเจ้าชายนางนก คลื่นลูกที่สามเป็นกลุ่มของเสนาบดีที่เสนอให้ตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการ และลูกสุดท้ายก็คือกลุ่มของพระนางอเลอนันดอร์ ก็อย่างที่แอดมินกล่าวไปว่าพระนางอเลอนันดอร์นั้นไม่มีโอรสมีแต่พระธิดา แล้วขณะช่วงปลายรัชสมัยพระเจ้ามินดง พระนางก็ถือว่าเป็นประมุขของฝ่ายใน เพราะเสคระเทวีนั้นสิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้ ถ้าพระนางมีโอรสสักองค์ บอกได้เลยว่าโอรสองค์นั้นต้องได้เป็นกษัตริย์ต่อแน่ พระนางก็ต้องหาหุ่นเชิดขึ้นมา และพระนางก็เลือก เจ้าสีปอ ท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่าทำไมต้องเลือกเจ้าสีปอล่ะ นั่นก็เพราะหนึ่ง เจ้าสีปอเนี่ยเป็นคนหัวอ่อนจิตใจงดงาม และก็เป็นผู้เดียวที่สอบผ่านข้อสอบหลวง นอกจากนั้นยังไม่มีพระญาติใกล้ชิดที่จะพึ่งพาได้ ถ้าได้ขึ้นครองราชย์แล้วไซยังไงก็ต้องพึ่งพระนางอเลอนันดอร์ หลังจากที่พระเจ้ามินดงสิ้นพระชนม์แบบปัจจุบันทันด่วน ในเดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด พระนางอเลอนันดอร์เป็นผู้ดูแลฝ่ายในและหมอหลวงตอนนั้น ก็ปิดข่าวการสิ้นพระชนม์ค่ะ พระนางรวบรวมกำลังและส่งคนไปแจ้งข่าวกับพระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ของพระเจ้ามินดงให้มาเฝ้า พอพระญาติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนมาเฝ้าอยู่ในห้องเดียวกัน พระนางก็สั่งจับกุมทั้งหมดไปขังไว้ในคุก ในขณะเดียวกัน เจ้าชายสีปอก็กำลังบวชอยู่ในวัด พระชนมายุเพิ่งยี่สิบพรรษา อยู่ดีๆก็มีขุนนางมาอัญเชิญขึ้นครองราชย์สองวันหลังจากที่พระเจ้ามินดงสิ้นพระชนม์ เรื่องที่สอง การสังหารหมู่เจ้านายมากกว่าร้อยพระองค์ ก็หลังจากที่พระเจ้าสีปอขึ้นครองราชย์ กษัตริย์หนุ่มวัยยี่สิบกับราชินีวัยสิบเก้าต่างก็ไม่รู้งานราชการอันใด อำนาจบริหารส่วนใหญ่อยู่กับพระนางอเลอนันดอร์กับเสนาบดีแก่ๆ นางกำนันผู้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฆ่าเจ้านายตอนนั้น เพียงแต่ได้ยินคนเล่าว่า คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงบ แม้แต่เสียงนกร้องก็ไม่มี พระโอรส พระธิดา รวมทั้งพระสนมของพระเจ้ามินดง ถูกสังหารทั้งหมดในคราวเดียวกัน แม้แต่โอรสธิดาของเจ้าชายเจ้าหญิงเหล่านั้นก็ไม่มียกเว้น เพียงคืนเดียว พระบรมวงศานุวงศ์ของพม่าสิ้นชีวิตเกินกว่าครึ่ง มีแต่องค์ชายสององค์ที่ไหวตัวทัน และหนีไปพึ่งกงสุลอังกฤษ จึงหลบเพศภัยครั้งนี้ไปได้ แม้ว่านางกำนันเนี่ยจะไม่อยู่ในเหตุการณ์ประหารหมู่ครั้งนั้น แต่นางก็อยู่ตอนที่การสังหารหมู่เสร็จสิ้นไปแล้ว พอพระเจ้าสีปอทราบข่าวก็ทรงทรุดลงร่ำไห้ พระองค์ตรัสออกมาว่า ทุกคนต้องมาตายก็เพราะข้า แต่ตามความเห็นของนางกำนัลนั้น ไม่เชื่อเลยว่าพระเจ้าสีป่อกับพระนางศุภยาลัตเป็นผู้ออกคำสั่ง ส่วนพระนางศุภยาลัตเอง หลังจากขึ้นเป็นราชินีไม่นาน ก็ทรงแย่งอำนาจบริหารมาจากพระมารดา พระนางทรงตรัสกับพระสวามีว่า มองมอง ท่านรู้ไหมว่าเกิดอะไรบ้าง ท่านอาจจะคิดว่าตนเป็นพระมหากษัตริย์ แต่ความจริงท่านเป็นจริงหรือ หรือเป็นแค่เพียงในนาม พระนางศุภยาลัตค่อยๆริดรอนอำนาจบริหารจากพระนางอเลอนันดอและเหล่าขุนนาง ขุนนางผู้ใหญ่ที่รู้งานตั้งแต่สมัยพระเจ้ามินดง ต่างถูกลดอำนาจ พระนางตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ จึงไม่ฟังคำทัดทานจากใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสนาบดีทั้งสามแผ่นดิน หรือจากพระมารดาตนเอง พระนางก็ปัดออกไปซะหมด
เพราะแท้จริงแล้ว เจ้าไม่ได้ตระหนักถึงจารีตประเพณีของราชสำนัก เจ้าหละหลวมในการอารักขาองค์พระมหากษัตริย์
ข้าพุทธเจ้า
นี่คือรางวัลที่เจ้าสมควรได้รับ
แผ่นดินที่เคยรุ่งเรืองสมัยพระเจ้ามินดง เริ่มตกต่ำลงจนน่าใจหาย ทองพระคลังขาดแคลน การซื้อขายตำแหน่งเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง โดยที่พระเจ้าสีปอไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องที่สาม ชีวิตในวังกับอุปนิสัยของพระนางศุภยาลัตและพระเจ้าสีปอ พระนางศุภยาลัตผู้ดำรงตำแหน่งพระอัครมเหสี หรือในภาษาพม่าเราเรียกว่ามิงพยา มิงพยามีนางกำนัลและข้าหลวงรับใช้ประมาณห้าร้อยคน แบ่งออกเป็นสามสิบกรมกอง แต่ละกองมีหัวหน้าหนึ่งคน ทุกกองทำงานเป็นกะ กะละหกชั่วโมง นางกำนัลส่วนมากเป็นลูกสาวขุนนาง หรือไม่ก็ลูกสาวของเจ้านายจากรัฐฉาน และยังมีนางกำนัลฝรั่งอีกหนึ่งคนด้วย ซึ่งเป็นที่แปลกตาในตอนนั้น มิงพยาปฏิบัติกับนางข้าหลวงดีมาก พระนางประทานเสื้อผ้าไหมเก้าชุดและเงินเดือนทุกๆเดือน ท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่า เก้าชุดต่อเดือนเนี่ยไม่มากไปหรอ ไม่มากหรอกค่ะ ความจริงเนี่ยนางกำนัลไม่ถูกอนุญาตให้ใส่ชุดเก่า และชุดแต่ละชุดก็เปื้อนง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนเล่นซ่อนหากับราชินี หรือตอนให้อาหารปลา และในวังก็จะไม่มีการใส่รองเท้า เพราะถือว่าทุกแห่งหนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนการแต่งตัวของราชินีเองก็ไม่ได้แต่งแตกต่างอะไรจากนางกำนัล พระนางก็ใส่เสื้อคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่ามีเพชรนิลจินดาประดับให้สมพระเกียรติมากกว่า เวลาพระนางใส่เสื้อสีอะไร หรือแพทเทิร์นแบบไหน สตรีทุกคนในวังห้ามใส่ซ้ำโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นถึงเจ้าฟ้าและไพร่ก็ห้ามแต่งตัวเลียนแบบ มิงพญาทรงเป็นคนที่อารมณ์ดี มักจะให้พวกนางกำนัลเล่าเรื่องขำขันให้ฟัง หรือไม่บางครั้งก็ทรงอ่านนิทานให้พวกนางข้าหลวงได้บันเทิงใจ พระนางทรงโปรดการเล่นซ่อนหา แต่จะกริ้วมากถ้าใครหาพระนางเจอก่อน เหล่านางกำนัลจึงเอาแต่ถ่วงเวลาจนพระนางชนะและออกมาเอง แต่ในเวลาที่พระนางทรงกิ้ว พระนางไม่กริ้วง่ายๆ กริ้วแล้วผลลัพธ์คือตาย ส่วนการใช้ชีวิต พระนางทรงเชื่อในผัวเดียวเมียเดียว พระเจ้าสีปออยู่ได้ด้วยการกำกับของพระนางอย่างสิ้นเชิง เวลาพระองค์ตัดสินใจอะไร พระนางต้องอนุมัติเกือบทุกครั้ง ถ้าจะออกเป็นคำสั่งได้ก็ต้องผ่านการ approve จากพระนาง บางครั้งก็ทรงเอาแต่ใจดื้อรั้น ไม่ฟังเสียงทัดทานจากขุนนาง คิดว่าตัวเองเก่งไปทุกๆเรื่อง ทั้งๆที่จริงแล้วพระนางก็อยู่แต่ในฝ่ายในตั้งแต่เกิดจนโต ถ้าพระนางรู้ว่าพระสวามีต้องตาต้องใจหญิงใด พระนางจะกริ้วมาก พระนางทรงละเลยกฎมนเทียนบานที่อนุญาตให้กษัตริย์มีพระสนมมากมาย พระนางต้องการให้พระสวามีอยู่กับพระนางตลอดไป การกิ้วของพระนางนั้นก็รุนแรงดั่งเพลิงที่แม้แต่พระเจ้าสีปอก็ดับไม่ได้ ต่อมาคือเรื่องที่สี่ เรื่องนี้มัน สนมพระเจ้ามินดงผู้กล้ากระตุกหนวดเสือ เป็นที่รู้กันทั่วว่าสิ่งเดียวที่มิงพญาหวงแหนมากที่สุดก็คือพระสวามี พระนางตามติดพระองค์ไม่ต่างกับเงา ไม่ต่างกับไก่จิกข้าวเปลือกที่จิกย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 ิก พยายามทุกวิถีทางที่จะกันหญิงอื่นให้พ้น แต่อนิจจาบางครั้งคนในนี้แหละที่กล้าแทงข้างหลัง นางกำนัลสาวสวยของพระนาง เป็นเจ้าหญิงจากรัฐฉานผู้รับใช้ใกล้ชิด วันดีคืนดีก็กล้าถวายตัวกับพระเจ้าสีปอลับหลัง มิงพญากริ้วมาก
อีมันอีมิกอะมึงเกิดมาทำลายล้างกู มึงยังจะให้กูใจเย็นอีกเหรออีคินเม อีของบรรณาการจากบ้านป่าเมืองเถื่อน มันขึ้นมาตีเสมอกูแล้ววันนี้
ทรงสั่งจับตัวนางทันทีพร้อมกับสั่งประหาร แต่พระเจ้าสีปอรีบขอไว้ บทลงโทษที่เจ้าหญิงลัดฉานได้รับคือ การถูกซ้อมในสวนอย่างหนักและถูกขับออกจากวัง ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเจ้าหญิงที่น่าสงสาร ไม่มีใครกล้าพูดถึง ทุกคนต่างปิดปากเงียบ เพราะเกรงจะถูกพระราชอาญา แอดอยากจะเสริมเกร็ดประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง มิงพยาตอนพูดกับพระเจ้าสีปอ จะพูดว่ามองมอง ส่วนเวลาพระเจ้าสีปอเรียกมิงพยาจะเรียกนางว่าซูซู อะจบเรื่องเจ้าหญิงลัดฉานไปปัดหมาด หญิงอีกนางก็เข้ามากระตุกหนวดเสือฮะ แต่คราวนี้หญิงสาวคนนี้เป็นถึงลูกสาวของเสนาบดีใหญ่ โดยมีเจ้าชายยานองเป็นผู้จัดแจง เจ้าชายยานองเป็นใครหรอ ถึงได้กล้ากระตุกหนวดเสือ ก็ขอพูดถึงเจ้าชายสักหน่อย เจ้าชายองค์เนี้ยพื้นเพก็เป็นแค่ชนสามัญธรรมดา แต่ว่าเป็นพระสหายกับพระเจ้าสีปอ ขณะที่บวชเรียนด้วยกัน พระเจ้าสีปอโปรดนายยานองนี้มาก ถือว่าเป็นยานองเพื่อนรัก เพราะตอนที่ยังเป็นเณรอยู่ด้วยกันนั้น ยานองบอกว่าพระองค์จะได้เป็นพระมหากษัตริย์ และพระองค์ก็ได้เป็นพระมหากษัตริย์จริงๆ หลังจากที่พระองค์มีอำนาจ ก็ทรงตอบแทนพระสหายที่กินนอนมาด้วยกันแบบจังหนัก โดยการตั้งเป็นเจ้า และประทานเงินทองทรัพย์สินมากมาย ไม่ว่าเจ้าชายยานองจะขออะไร พระเจ้าสีปอก็ไม่เคยปฏิเสธ จนชาววังขนานนามนิกเนมเจ้าชายองค์นี้ว่า กษัตริย์องค์เล็ก เจ้าชายยานอง นิสัยว่าดีไหม จะว่าดีก็ดี แต่ว่าเลวก็เลวเหมือนกัน ตอนดีเนี่ยก็ทรงเอาเงินที่รับมาจากพระเจ้าสีปอมาแจกคนทุกข์คนจน จนเป็นที่สรรเสริญไปทั่ว แต่บทจะเลวก็เลวสุดๆค่ะ แต่ที่นิสัยเสียที่สุดก็คือเรื่องผู้หญิง เจ้าชายเนี่ยมีเมียน้อยเป็นกุลุตกุรุต แต่ก็ยังไม่พอ ยังลักพาตัวหญิงที่มีสามีบ้าง หญิงสาวบ้าง เข้ามาในฮาเร็ม โดยไม่สนว่าจะเป็นลูกสาวของใคร ลักตัวไปตั้งแต่ลูกไพร่จนถึงลูกสาวผู้ดี จนโดนฟ้องร้องไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครทำองค์ชายยานองได้ เพราะพระเจ้าสีปอนั้นทรงรักเพื่อนคนนี้ที่สุด แม้แต่ตัวมิงพญาเองก็พูดให้พระเจ้าสีปอลงโทษ พระเจ้าสีปอก็แค่ตรัสตอบมาว่า จะให้ทำอย่างไรเล่าซูซู อาจจะเป็นเพราะว่าองค์ชายยังไม่เจอผู้หญิงดีๆอย่างพระนางก็ได้มั้ง ถ้าเจอแล้วก็จะหยุดไปเองล่ะ มิงพญาก็ได้แต่เงียบไป ส่วนตัวเจ้าชายยานองเองก็มักจะล้อเล่นกับพระเจ้าสีปออยู่บ่อยๆ เรื่องที่พระองค์ไม่มีสนม มักจะคอยโยนคำถามแปลกๆ เช่น อดีตกษัตริย์นั้นมีสนมเกือบห้าสิบ แล้วพระองค์ล่ะ หรือจริงหรือเปล่าที่สนมของพระองค์โดนขังมืดจนเจ้าห่อเหี่ยว พระเจ้าสีปอได้ยินคำถามอย่างนี้ก็ทรงอับอาย เจ้าชายยานองกรอกหูทุกวันว่าพระองค์เนี่ยต้องมีสนม พูดบ่อยๆจนพระเจ้าสีปอคล้อยตาม วันดีคืนดีวันดีเดย์ก็มาถึง หลังจากที่พระเจ้าสีปอขึ้นครองราชย์ได้สี่ปี พระองค์ก็เสด็จออกจากวังไปเยี่ยมเจ้าชายยานองพระอนุชาองค์โปรด ตามปกติเนี่ยเจ้าชายยานองก็ทรงต้อนรับกษัตริย์ด้วยสิ่งของต่างๆนานาที่อร่อย แต่คราวนี้เจ้าชายต้อนรับด้วยหญิงสาวหน้าแฉลมแช่มช้อยสวยสดงดงาม แบบที่ชายทุกคนเห็นแล้วต้องตะลึง ดารุณีนางนี้ก็หาใช่หญิงสาวสามัญไม่ บิดาของนางก็เป็นถึงเสนาบดีผู้ใหญ่ นางกุมหัวใจพระสีปอครั้งแรกแต่แรกพบ พระเจ้าสีปอทรงโสมนัสมาก แต่ทรงเกรงว่าความอาฆาตของมิงพญามเหสีเอกจะมาทำร้ายสนมใหม่คนนี้ เจ้าชายยานองหรือจะไม่เตรียมการไว้ก่อน เจ้าชายให้หญิงสาวสวยแต่งตัวเป็นชายให้ปลอมเข้าวัง ให้ทำเป็นว่าเป็นมหาดเล็กใกล้ชิด และปิดปากคนรับใช้ทุกคนไม่ให้เพ่งพรายเรื่องนี้ พระสนมองค์ใหม่อยู่ในวังส่วนตัวของพระเจ้าสีปอนานหลายเดือนโดยที่ไม่มีใครจับได้ แต่กระดาษยังไงก็ห่อไฟไม่ได้ค่ะ ก่อนที่สนมใหม่จะรู้ตัว ก่อนที่พระเจ้าสีปอจะทำอะไร มิงพญาก็ชิงลงมือก่อน โดยการอุ้มเสนาบดีตัวพ่อและสนมองค์ใหม่มาประหาร ผู้ฟังอาจจะคิดว่าพระเจ้าสีปอทำอะไรไม่ได้เลยหรือ นางกำนัลใกล้ชิดบอกว่า มิงพญานั้นกุมอำนาจเสร็จสรรพทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายใน เวลาพระนางทรงกริ้วแผ่เสียงออกมาดังไม่ต่างกับราชสีห์ ทุกคนก็ต่างกลัวหัวหด รวมทั้งพระสวามีด้วย เรื่องสุดท้าย เจ้าชายยานอง คู่แค้นมิงพญา หลังจากที่สนมใหม่และผู้มีส่วนรู้เห็นทุกคนโดนกำจัด ก็เหลือบุรุษสององค์ที่รอดตัวไป องค์แรกก็คือพระเจ้าสีปอ องค์ที่สองก็คือองค์ชายยานอง มิงพญาโกรธมาก และรู้ดีว่าองค์ชายยานองนี่แหละ เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง แต่พระนางก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพระเจ้าสีปอโปรดเจ้าชายเหมือนน้องในไส้ แต่คนฉลาดฉลาดอย่างพระนางหรือจะยอมแพ้ พระนางส่งซิกให้ขุนนางคนสนิทเข้ามาถวายฎีกา กล่าวหาว่าเจ้าชายยานองแอบซ่องสุมกำลังคิดก่อกบฏ เจ้าชายร่วมมือกับเสนาบดีใหญ่เพื่อจะโค่นล้มกษัตริย์ แต่ความจริงแล้วตอนที่มิงพญาประหารสนมใหม่นั้นก็สร้างความเครียดแค้นต่อข้าราชการบางส่วน ข้าราชการเขาคิดกันว่าไม่เห็นด้วยที่ราชินีจะมาครอบงำกษัตริย์ รวมถึงเจ้าชายยานองเองก็เป็นปฏิปักษ์กับราชินีซึ่งหน้า เมื่อต่างฝ่ายต่างมีศัตรูคนเดียวกัน ขุนนางบางส่วนก็มาร่วมกับเจ้าชายยานองตั้งตัวเป็นก๊กเป็นเหล่า พระเจ้าสีปอตอนแรกก็ไม่ทรงเชื่อ แต่พอจดหมายสนเท่มันเข้ามาท่วมหัวท่วมหูไปหมด พระองค์ก็สั่งให้มีการสอบสวน พอสอบสวนแล้ว บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องจริง เช่น เรื่องที่เจ้าชายยานองมีกำลังมาก และมีขุนนางหลายคนแวะเวียนมาคบหาสมาคมด้วย พระเจ้าสีปอกริ้วมาก คิดว่าเจ้าชายจะคิดชิงบัลลังก์ เลยเรียกเจ้าชายเข้ามาเฝ้า เจ้าชายยานองตอนนั้นก็มาเข้าเฝ้าแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ พอเจอพระเจ้าสีปอก็ทรงถวายบังคม พระเจ้าสีปอก็ชักดาบพาดคอองค์ชายทันที แล้วก็กล่าวหาว่าองค์ชายคิดกบฏ ทุกคนในท้องพระโรงตอนนั้นต่างตกตะลึงไม่รู้จะทำอย่างไร มีมิงพญาองค์เดียวที่ทรงยิ้มมุมปาก เจ้าชายยานองทรงสบตาและตรัสตอบว่า ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเลย พระเจ้าสีปอรับสั่งให้ทหารเอาองค์ชายไปขังคุกหลวง คนที่ดีใจกับคำสั่งนี้ก็คือมิงพญา แต่ว่าเวลาผ่านไปห้าวันก็แล้ว หนึ่งอาทิตย์ก็แล้ว พระเจ้าสีปอก็ทรงไม่ทำอะไรสักที พอผ่านไปนานๆ พระเจ้าสีปอด้วยที่เป็นพื้นเพเป็นคนรักสงบ มีจิตใจงดงาม จากที่เคยกริ้วมากๆ ก็เริ่มหายกริ้ว แล้วก็มีทีท่าจะยกโทษให้กับน้องชายร่วมสาบานคนนี้ พระองค์เริ่มไม่ตรัสอะไรกับมิงพญา หลีกเลี่ยงที่จะพบกับมิงพญา เวลามิงพญาจะมาหาข้อให้ลงโทษน้องชาย วันหนึ่ง พระองค์กับมิงพญาก็ไปชมนกชมไม้ในพระอุทยาน พระองค์ก็ตรัสออกมาว่า ซูซูจ้า วันหนึ่งเนี่ยพวกเราจะออกจากกำแพงวังไปเที่ยวกัน เราจะข้ามเขาลูกนั้น แล้วเราก็จะไปด้วยกันทั้งหมด โดยมีองค์ชายยานองน้องรักของข้าไปด้วย เมื่อถึงวันนั้น ข้าก็เชื่อว่าเจ้าจะโปรดน้องชายข้า เฉกเช่นที่เจ้ารักข้า พระนางทรงกริ้วขึ้นมาทันที ทรงตรัสตอบว่า มันคงไม่มีวันนั้นหรอกเพคะ เพราะองค์ชายยานองนั้นสิ้นชีพแล้วในคุกเมื่อวาน พระพักตร์พระเจ้าสีปอทรงซีดไปหมด ทรงจับไหล่มิงพญาและตรัสว่าจะพูดอะไรออกมานะซูซู มินพยาก็ตอบกลับไปอีกว่า ไม่มีใครบอกพระองค์หรือเพคะ ไม่มีเสนาบดีชี้แจงหรือเพคะ ว่าองค์ชายยานองนั้นสิ้นพระชนม์เพราะพิษไข้เมื่อคืน พระเจ้าสีปอทรงกันแสงอย่างหนัก ทรงลุกขึ้นโดยไม่พูดอะไร ในที่สุด พระนางศุภยาลัตก็ได้กำจัดเสี้ยนหนามที่ตำใจพระนางมานาน เอาล่ะ วันนี้แอดมินก็จะขอจบเทปนี้แต่เพียงเท่านี้ แต่เทปหน้าเราจะมาต่อตอนที่สองกัน กับวันสิ้นชาติของพม่า และจุดสิ้นสุดของราชวงศ์